สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ หลังจากที่กลับมาจากโรงเรียนนะครับ วันนี้ทำงานวันแรก เราก็เลยมาทำอาหารคลีนกันนะครับ วันนี้ก็คือแนะนำเมนูสุกี้ไก่นะครับ ซึ่งวัตถุดิบมีดังนี้ครับ เริ่มแรก ไก่ครับ ใส่ไข่ไก่ด้วย นะครับ แล้วก็วุ้นเส้น นะครับ หลังจากนั้นเป็นผักบุ้งนะครับ เห็ดเข็มทอง แล้วก็ผักกาดขาวนะครับ วันนี้วัตถุดิบหลักๆ เรามีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมารอชมว่าหน้าตาจะออกมายังไง ไปเริ่มทำกันเลยครับ หลังจากที่น้ำเดือดนะครับ แล้วก็เราใส่ผงปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะใส่ไก่ครับ เมื่อเราใส่ไก่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงไปพักหนึ่งแล้ว ไก่เริ่มสุกนะครับ ต่อไปเราจะใส่ผักนะครับ เริ่มจากเห็ดเข็มทองนะครับ ใส่ได้ตามชอบนะครับ ชอบมากใส่มากนะครับ ชอบน้อยใส่น้อย แล้วก็ลำดับต่อไปผักบุ้งครับ ครับผม แล้วก็ อันดับถัดไป ผักกาดขาวครับ ผักนี้ใส่ได้เยอะๆนะครับ วันนี้เราเมนูคลีนผักใส่ได้เต็มที่ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะใส่วุ้นเส้นนะครับ ซึ่งเป็นวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะครับ เมื่อใส่วุ้นเส้นแล้วนะครับ เราสามารถ ใส่ไข่ไก่ลงไปได้เลยนะครับ เพราะว่าวุ้นเส้นสุกเร็วมาก น่ากินไหมครับ เดี๋ยวเรารออีกแป๊บเดียวนะครับ ให้ไข่เริ่มสุกนะครับ มันจะโดนความร้อนแล้วก็มันจะเริ่มสุกไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมเรียบร้อยนะครับ เมนูเย็นนี้นะครับ สุกแล้วนะครับ สุกี้ไก่นะครับ ผักรวม นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานให้ท่านดูว่า อร่อยแค่ไหน ไปทานกันเลยครับ ย้อนครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการชิมนะครับ ผมจะเริ่มชิมจาก ผักและก็ไก่ก่อนนะฮะ ไข่แดงนี่รอเจาะสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะให้ดู มืออาชีพนะครับจะรู้ว่าไข่แดงสวยงามขนาดไหน ราดน้ำ สุกี้เรียบร้อยนะครับ อร่อยมากครับ แล้วแต่ชอบนะครับ เทคนิคในการกิน บางคนราดน้ำสุกี้ลงไปเลย แต่ของผมชอบ ราด แยกนะครับ มันจะไม่เสียรสชาติ เพื่อไม่ให้ทุกท่านรอนาน ดูไข่แดงครับ ดูครับทุกท่านครับ เป๊ะพอดีครับนี่ เยอะไหมครับ บอกเลย อร่อยมากนะครับ ผมขอ ชิมก่อนนะครับ ท่านใดสนใจสามารถไปทำตามได้นะครับ คำสุดท้ายครับ ของอร่อยเราต้องกินหลังสุด นี่หยอดสักเล็กน้อย แม่ อย่างกับน้ำพริก ขออภัยนะครับ ถ้าแทงใจดำใครหลายๆคน มาครับ หยอกหยอก เอาเลยนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยหมดนะครับ เรียบร้อย อันนี้เหลือไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนโกรธนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถไปทำกินได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามเพจ เดี๋ยวขอเช็ดปากแป๊บนึง รู้สึกไข่แดงจะเลอะข้างปาก อย่าลืมติดตามเพจนะครับ TERCHEE Channel ที่ขึ้นตรงนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ฝากติดตามด้วยนะครับ และเราจะมาลงคลิปใหม่ๆให้ท่านดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ